สวัสดีครับ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยล่ะ สวัสดีครับ มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายคำที่ในตาไปกระทบคนดี ผู้ชายที่อาจก็สงสารอยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากว่า ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three four ชอบจะจีบเลยชอบจะจีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่แข่งเรื่องนี้ไม่แข่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะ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 โอ้ นะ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 โอเค ถ้าฉันจากตรงนี้ฉันจะเข้าไปเอง ไม่มัวแต่เป็นแต่รอ ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอ ว่าอยากจะมาใจให้ฉันอยากรู้ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากว่ามีชักทางก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three four ชอบจะจีบเลยชอบจะจีบเลยเซ่ชัวร์ชัวร์ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวร์ชัวร์ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนในใครคิดถึงริทขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยล่ะ น่ารักมาก อีกหนึ่งรอบนะฮะช่วยริทร้องดังๆด้วยนะฮะ อยากรู้ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากว่า ชักทางก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ โอ้ย ชอบจะจีบเลยชอบจะจีบเลยเซ่ชัวร์ชัวร์ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวร์ชัวร์ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ด้านนี้ร้องหน่อย จีบไม่ชอบก็จีบไม่เซ่ ชัวชัว ยอมให้จีบไม่ยอมให้จีบเลยนะ ยอ เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ชัวชัว ฉันไม่เก่งอย่างนี้ไม่เก่งอย่างนี้ วอนเธอทำก่อนนะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อน นะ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 โอ้โอ้นะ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 โอเค สวัสดีฮะ สวัสดีครับ โอ้โห นะฮะวันนี้ก็นะครับดีใจมากนะครับที่ได้มาพบเจอกับทุกคน คนนี้ใครเอ่ย ใครนะ ริทไงจะใครล่ะนะฮะก็วันนี้นะครับมาพบเจอกับริทนะครับกับบูธอีออนในวันนี้นะครับก็มาในธีมของ สีม่วงนะครับรู้สึกว่าตั้งแต่ริทออกงานมาเนี่ยวันนี้จะเป็นวันที่ริทแต่งตัวเบาๆแล้วก็ ชิลสบายที่สุด ใช่ไหม ก็ปกติก็จะแต่งหนักมาแล้วนะครับก็วันนี้ก็ขอลองเบาๆบ้างนะครับจริงๆไม่ใช่เลยหรอกเสื้อสีม่วงนี่หายากมากจริง นะ ชุดนอนเหรอเหมือนเหรอ ถ้าเหมือนชุดนอนไปนอนด้วยกันไหมล่ะ ฮะ ไม่ไป เล่นตัว พอถึงเวลาแล้วก็สะกิด นะฮะก็นั่นแหละก็มาสีม่วงแล้วก็ วันนี้ก็ใส่แว่นขออนุญาตใส่แว่นมาร้องเพลงนะครับเพราะว่าคือเมื่อเช้าแบบว่าใส่คอนแทคเลนส์แล้วประเด็นคือแบบแต่งหน้าแต่งอะไรทำผมเสร็จเรียบร้อยไงแล้วก็แบบลืมใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็เลยใส่ไปก็แบบง้าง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 ตาแล้วมันใส่หลายรอบอะใส่ไม่เข้าสักทีหนึ่งนะฮะมันก็แบบ กิ้งเกือกมากับพวก เครื่องสำอางกับสเปรย์บนใบหน้าอะไรเงี้ยนะครับก็ ไม่ได้แคร์อะไรนะครับก็ไปล้าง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 ก็มาจับใส่ใหม่นะฮะ ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมใส่มันเจ็บแสบตาวะแบบก็แบบว่า มารู้ตัวอีกทีนะครับก็แบบตาแบบหยีอย่างนี้ตลอดเลยแบบใส่เสร็จนะครับประมาณ 3-4 นาทีได้ก็เลยถอดออกแล้วกันถอดออกเสร็จแบบตาแดงเลยตาอักเสบไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยขออนุญาตใส่แว่นมานะ โอเคนะ เดี๋ยวแบบบางคนแบบว่าเฮ้ยแบบ ก็ใส่มาแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะไม่ก็ถ้าเกิดถอดออกก็ถอดได้อย่างเงี้ยก็ถอดได้แต่ว่า มันจะเห็นความสวยทุกคนไม่ชัดเจน เนี่ยพอใส่แว่นอย่างนี้ปุ๊บ อ๋อไม่เห็นสวยเลย
ล้อเล่นล้อเล่นน่ารักเสมอ น่ารักเสมอสำหรับริทนะจะยังไงก็น่ารัก นะครับวันนี้บอกเลยว่าบูธของเราเนี่ยอีออนของเราเนี่ยมีเวลาจำกัดนะ40 นาทีนะครับริทก็บอกพี่เขาไปแล้วว่าริทเนี่ยจะพยายามพูดให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย4เพลงของริทก็จะปาไปประมาณ45 นาทีถึง1ชั่วโมงนะครับแต่ว่าวันนี้เราต้องบีบเวลาสักแบบ30 นาทีเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันตอนท้ายนะหลังริทร้องเพลงสุดท้ายจบนะครับก็มีกิจกรรมต่ออีกอย่าเพิ่งไปไหนนะมาเล่นเกมกับริทก่อน ไปหาใครนะ พี่ฮั่นมาเหรอ ช่างเขาแป๊บหนึ่ง โอ้อ๋อ มานี่ก่อนมาดูทางนี้ก่อนจะไปดูไกลวิ่งทันอยู่มาทางนี้ โอ้ยเราก็โบกมือให้ตั้งนานอ๋อแฟนคลับพี่ฮั่น ตายแล้วมาใกล้ๆมาใกล้ๆอย่าไปไกลนะฮะ ไม่ต้องดึงความสนใจริทนานเวลาริทจะหมดแล้วเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่ามาเข้าสู่เพลงที่2กันเลยดีกว่านะครับเพลงนี้ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะร้องตามกันได้แฟนคลับพี่ฮั่นก็ร้องได้นะครับไปฟังเพลงนี้กันครับแพ้ทางครับ